สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ สถานีกลางบางซื่อครับ เราจะไปอยุธยากัน เรานึกว่าเรามารอบเช้าทัน แต่ว่าเราไม่ทัน เราก็เลยซื้อตั๋ว แล้วก็รอรอบถัดไปประมาณ 10 โมงกว่าๆ ได้มั้งครับ จำไม่ได้แน่นอน มันมีพิพิธภัณฑ์อยู่ในสถานีกลาง แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ตรงเนี้ย แต่เรากินข้าวเช้ามาแล้วเมื่อกี้ เราก็เลยไม่ค่อยหิวมาก เราก็เลยเดินดูสถานีกลาง ทุกคนสถานีกลางบางซื่อใหญ่มาก แล้วก็มีทางขึ้นเยอะมาก แต่ต้องไปให้ถูกทางนะ บางคนอาจจะหลงนิดนึง เพราะว่ามันแอบใหญ่มาก เราลงมาจากที่จริงเราต่อรถไฟฟ้ามาจากอีกสถานีหนึ่ง เอ๊ะ สถานีอะไรนะ เอ๊ะ ไม่ได้ต่อนี่ เราไม่ได้ต่อรถไฟ เราลงที่บางซื่อเลย MRT บางซื่อ แล้วก็เดินเข้ามา มันจะลึกเข้ามาหน่อยนะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์อะไรนั่นแหละ ประชาสัมพันธ์ แล้วก็ซื้อตั๋วมันจะมีสองฝั่ง มีฝั่งทาง MRT แล้วก็ฝั่งทางนี้ที่ทางรถแบบที่จอดได้อะ ฝั่งเนี้ย ฝั่งถนนเนี่ย เวลาออกเดินทางนะครับ เรากำลังขึ้นไปชานชาลา แอบหลงเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเข้าทางไหน ก็เลยเดินตามเขาไป มันก็จะมีทางขึ้นไป แล้วมันก็แอบหลงอีกนิดนึง ที่เห็นเดินอยู่เนี่ยคือหาตู้รถไฟไม่ค่อยแบบเจอ ไม่รู้ว่าอันไหนแบบเป็นอันไหน แล้วก็นี่เพิ่งเคยขึ้นครั้งเดียว แล้วก็ครั้งแรก แล้วก็ไม่คิดว่าทุกคนจะแบบบางคนก็ต้องยืนนะ บางคนเขาซื้อตั๋วไม่ทันอะไรเงี้ย แต่มันจะมีตั๋วยืน แต่เราโชคดีซื้อตั๋วทัน ได้นั่ง อันนี้ขาไปอยุธยา อันนี้น่าจะนอกเลยแบบรังสิตออกมาแล้วมั้ง ไปทางออกนอกเมืองแล้ว เราก็เลยได้ถ่ายแบบว่าวิวทิวทัศน์นิดนึง แต่วันนี้คือร้อนมาก แต่ว่าลมก็โอเค แต่ <laughs> ครับ เราไม่ไหวจริงๆ เราต้องนั่งแอร์
Ik heb een mooi met het slot daarop. Kun je hier oversteken?
นั่งประมาณชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงเดียวเองมั้งแล้วก็ถึงอยุธยากันครับ นี่กำลังเดินว่า เอ๊ะ จะไปทางไหน งงอยู่ว่าจะออกไปทางนี้ หรือว่าจะเดินไปทางนู้น เดินวนไปวนมาอยู่แป๊บหนึ่งฝรั่งก็งงๆ แต่เราถึงแล้วครับ สถานีอยุธยา สถานีรถไฟอยุธยา รถคันนี้จะไปเหมือนอุดรธานีหรือจะไปเชียงใหม่นี่แหละ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ออกไปละ วันนี้คือร้อนสุดๆ แล้วก็แดดแรงมาก แต่ตอนนี้ปวดฉี่มาก เราจะไปหาห้องน้ำกันครับ เรานั่งวินมาประมาณ 5 หรือ 10 ไม่ถึง 10 นาทีหรอก จากสถานีรถไฟมาตลาดน้ำอยุธยา คนไทยเข้าฟรีนะทุกคน แต่ว่าฝรั่งเหมือนนักท่องเที่ยวน่าจะต้องแบบเสียตังค์ค่าเข้าตลาดน้ำ วันนี้วันธรรมดามันก็เลยจะดูเงียบๆหน่อย เราไม่ได้มาเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลาช่วงเสาร์อาทิตย์เราจะไม่อยู่ที่กรุงเทพเลย เราก็เลยแวะมา เพราะว่าเราไม่เคยมาเหมือนกันตลาดน้ำอยุธยาเหมือนเคยมาตอนเด็กๆ แต่ว่าตอนโตไม่เคยมาคนเดียว เสาร์อาทิตย์น่าจะคึกคักกว่านี้ วันนี้เงียบๆหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราหิวเราไปหาอะไรกินกันครับ เดี๋ยวพาเดินก่อนแล้วก็ไม่พูดละ <laughs> เดินชมไปแล้วกัน ได้น้ำลำไยหายร้อน ที่จริงน้ำลำไยอ่ะบางคนบอกว่ามันไม่ช่วยเกี่ยวกับการเรื่องร้อนนะ แต่ว่าน้ำแข็งช่วย <laughs> เรากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันครับวันนี้ร้อนแต่ว่าไม่รู้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ เพราะว่าเรามาถึงที่นี่แล้วก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือ อยุธยาก็อร่อยนะ ราคาก็โอเคไม่แพงมาก นึกว่าจะแพงกว่านี้ เพราะว่าเป็นตลาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่แพงแต่แค่อากาศมันจะร้อนหน่อยนิดนึง แล้วก็ไม่ได้มีแอร์มั้งแถวนั้นมือเหมือนจะมีแต่ว่าเราไม่เราแบบชิลเอาวิว ถามว่าวัดนี้รู้ไหมว่าชื่ออะไร ไม่รู้แต่ว่านั่งแกร็บมาจากตลาดน้ำไม่ไกลประมาณ 10 นาที ใครรู้บอกในคอมเมนต์ด้วยครับว่าวัดชื่อว่าวัดอะไรเหมือนวัดพระนอนหรือสักอย่างนั่นแหละมั้งแต่เรามาช่วงกลางวันคือร้อนมากที่สุดของที่สุด เราไหว้พระจากข้างนอกแล้วเดี๋ยวเราไหว้พระข้างในอีกทีหนึ่งครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่จะอยู่ข้างหน้าแล้วก็จะมีองค์เหมือนองค์เล็กองค์น้อยอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน สวยนะวัดนี้สวยมากๆเลย แล้วก็ใหญ่โตมาก แล้วก็จะมีเหมือนตึกโบราณที่เราแบบว่าเข้าไปดูได้อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวไหว้พระก่อน เนี่ยครับ มันจะมีโบสถ์โบราณที่เหมือนเจดีย์เลยใช่ไหมใช่ไหมขึ้นมันขึ้นไปได้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน แต่ขอย้ำอีกทีว่า หน้าร้อนคือร้อนมากแบบร้อนมากอะร้อนที่สุด แต่ว่าก็คนเยอะเหมือนกันนะนักท่องเที่ยวก็เยอะนี่วันธรรมดานะ ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเยอะขนาดไหน เรากำลังเดินขึ้นไป ร้อนมาก แล้วก็เราใส่สีดำสีน้ำเงินด้วยมั้งมันอาจจะร้อนเพิ่มไปอีก แต่ว่าก็โอเค เราทนได้เพราะเราดีนะเราเอาหมวกมาด้วยเราก็เลยใส่หมวกละเพราะว่ามันเราไม่มีร่มมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกันแดดไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ก็สนุกดีนะครับ มีอะไรให้ชมเยอะแยะเลยที่วัด วัดสุดท้ายที่เราจะไปก็คือวัดพระใหญ่หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่พระองค์นี้ใหญ่มากทุกคนแล้วก็สีทองทั้งอันเลยแบบว่า แต่อันเนี้ยดีหน่อยมันจะมีแอร์แล้วก็เย็นข้างในเนี่ย